สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนลง mod บ้านเกาะกลางทะเลนะครับ กดโหลดไฟล์ mod มาแล้วกดแต่ไฟล์จะได้แฟ้มตัวนี้ขึ้นมานะครับ จี ที เอ เอส เอ มีอะไรเนี่ยอ่าแล้วกดไปในแฟ้มหนึ่งที จะเจอแฟ้มตัว Data จากนั้นให้กดย้าย Data ครับ ย้ายไปที่ Android Data Com Rockstar ไฟล์ แล้วก็กดวางหน้านี้เลยครับ โอเค มาดูกัน มันเป็นเกาะ เกาะของ พี ซี เจ แล้วครับ เป็นเกาะ บางคนขอหมดมา อ่า ผมอ่านนะ แต่ไม่ได้ผมไม่อ่าน คือ ถ้าผมเจอ ผมจะเอามาลงให้ นี่บางคนมาถามแบบหมด แบบอย่างเมื่อถามเมื่อวานนะมาบอกวันนี้เจออย่างโอ้โห นี่ครับผม มันจะอยู่เมืองแรกนะ มันจะอยู่ตรงนี้ กด teleport ไป มันไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ผมแค่มา อ่า ผมจะเอาเรือพาไป กด เดี๋ยวหาเรือกันครับผม โอ้โอ้ว้าว ว้าว เออ เจอเรือสักที มันจะอยู่ประมาณแป๊บนึงครับ ขอมาก่อน เออ ไล่มาประมาณนั้นแหละ ผมกำลังจะไปดู ไปรีวิวให้ดูเนี่ย แต่แรกผมก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ไม่ได้เล่นละ ไม่ได้เล่นหมดนี้นานละ เจอแล้วครับผม โอ้ ผมว้าไปตั้งไกลอ่ะ นี่ครับผมเกาะซีเจ โอ้ย ขับเรือขึ้นไป นี่ครับผมเกาะพี่ซีเจเรา มันเป็นเกาะกลางทะเล พี่ซีเจได้มาสร้างไว้เมื่อห้าร้อยล้านปีที่แล้วนะครับ ทุย โอ้ย เดี๋ยวขึ้นไปที่บ้านบ้านพักเขาก่อนครับ มันเป็นเกาะส่วนตัวของซีเจครับ แต่แม่งมีคนมาได้ไงวะ อ้าว <laughs> ไม่ได้มาเล่นนาน จำทางทางขึ้นไม่ได้ครับ แป๊บนึงนะ เอาเฮ้ย เดี๋ยว ผมขึ้นเจ็ตแพ็กไปก่อน โอ้โห หมอดนี้ไม่ได้ใช้นาน <laughs> แป๊บครับผม โอ้ย อือ ตรงไหนวะเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้ใช้นานเลยมันงงๆนะครับ แป๊บนึง เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย อือนั่น เกือบตายไปแล้ว อ๋อ ตามทาง เอ้ย เจอแล้ว เจอแล้ว โห เกือบรีวิวตายอ่ะ นี่เลย เกาะพี่ซีเจก็ประมาณนี้เลยนะครับผม อันนี้แปดโมงตอนคนยังไม่ ตอนคนยังไม่ค่อยมาเลยตอนนี้ บ้านพี่ซีเจก็มี เอ่อ สนุกให้เล่นด้วยนะ เฮ้ย เดี๋ยว ตอนแรกมันเล่นได้นี่หว่า ข้างหลังก็ ข้างๆก็เปิดบ่อนคาสิโนนะครับ เล่นไพ่กัน ไป เราไปดูในบ้าน อ้อ หน้าบ้านมีน้ำ มีน้ำกินละ อ้าว โอเค แวะกินน้ำเสร็จ แวะกินน้ำแป๊บครับ อืม ไปดูในบ้านต่อ ในบ้านก็มีเกมให้เล่นนะครับผม นี่ไง เกม ส่วนในบ้านก็ อืม ก็ปกตินะ ส่วน ส่วนนี้ก็ ว้าว อ๋อ ห้องนี้มีร้านขายขนมด้วยเหรอ อ๋อ ร้านขายขนมโดยเฉพาะเลย ขายอาหารด้วย นี่ก็คือห้องนอนซีเจ ส่วนนี้ก็ประตูหลังบ้าน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดินกลับบ้านทางไหนนั้น พวกมึงมาได้ยังไงเอ่ย เฮ้ย เดินไปไหนกัน <laughs> มันเป็น เอ ไอ จากเกม จาก mod นี้ อืม นี่ก็เป็นแบบ เออ บ่อนคาสิโน ไอ้เชี่ยนี้ก็ อือหือ มีฟิตเนสด้วยนะครับผม โอ้ มีฟิตเนสซะด้วย มา มาสักหนึ่งที โอ้ย แค่นี้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะนาน เดี๋ยวคลิปมันจะนานซะก่อน อ่า ก่อส่วน ก่อซีเจของเขาเนี่ย โอ้โห ทั้งบ่อนคาสิโน ฟิตเนส เออ เดี๋ยวไปดูกันว่าสนุกเราเล่นได้ยัง ผมเคยกดกดเล่นแล้วนะ มันก็เล่นได้นะตอนนั้น มันมีปุ่มถูกให้ยังวะเนาะ อ่ะ มีแล้วครับผม อ้าว แทงยังไงล่ะ อ๋อ มา สนุก สนุกเกาะส่วนตัวครับผม อ่ะ ลองไปแทงกันนะครับ อยู่นี่ อ่ะ ลองไปแทงกันนะครับผม เอ้า ทำไมมัน มันไม่แทงวะเนี่ย <laughs> ไม่รู้อะ ลองไปแทงกันดูนะครับ เกาะมันก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กันเช่นเคยนะครับ ขอบคุณครับ